ฉันเชื่อว่าสักวันหนึ่ง หนอนผีเสื้อตัวน้อยอย่างฉันจะกลายเป็นผีเสื้อที่งดงาม และมีเจ้าชายผีเสื้อมาหลงรัก แต่ทำไมพอโผล่จากดักแด้ ดันกลายเป็นผีเสื้อสมุทรไปได้ แต่ช่างมันเถอะ ผีเสื้อสมุทรอย่างฉัน ก็ยังเชื่อว่าสักวันต้องมีใครสักคนเห็นความงามในแบบของฉันบ้าง ผมไม่คิดเลยนะครับว่าคุณเหมียวจะเขียนอะไรได้น่ารักขนาดนี้
คุณปานเทพไปเอามาจากไหนคะเนี่ย
ก็วันก่อนที่ห้องสมุดนะครับ
สวัสดีค่ะคุณปานเทพ
สวัสดีครับ จัดหนังสืออยู่เหรอครับ
อ๋อเปล่าค่ะพอดีจะเอาหนังสือที่คนยืมน้อยพวกนี้ไปบริจาคนะคะ
อ๋อ เล่มนี้ผมไม่เคยเห็นเลย ผมขอยืมดูหน่อยนะครับ
ได้ค่ะ
ไม่มีใครยืมจริงด้วย นี่มันสนุกมากเลยนะครับ ผมอ่านในรวดเดียวจบเลยนะ <laughs> บางช่วงเนี่ยจะว่าขำก็ขำ แต่ว่าบางทีก็แอบสงสารเขาเหมือนกันนะครับ นี่ผมว่ามันเป็น feel เดียวกับ เฮเลนฟิลดิงเลยนะ
ใครคะ
ก็ เฮเลนฟิลดิงไงครับ คนที่เขียน Bridget Jones' Diary อันที่เวอร์ชันหนังที่เป็นเรเน่เซเวเกอร์เล่นกับฮิวแกรนต์นะครับ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ
อ๋อ ค่ะ ใช่ค่ะ
สนุกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี่ คุณเหมียวได้เขียนเรื่องอื่นไว้ไหมครับผมอยากอ่านจัง
เหมียวเขียนไว้เล่มเดียวค่ะ แต่ว่าเหมียวมีไอเดียที่จะเขียนนิยายอื่นๆอีกนะคะ
งั้นก็ดีเลยครับ ถ้างั้นถ้าคุณเหมียวเขียนเสร็จเมื่อไหร่เนี่ย ผมขอเป็นคนแรกที่ได้อ่านเลยนะ ได้ไหมครับ
ได้สิคะ
ผมขอลายเซ็นคุณเหมียวหน่อยนะ เอาตัวโตๆเลยนะครับ เป็นไรหรือเปล่าครับ
คือ เหมียวไม่เคยเซ็นลายเซ็นให้ใครมาก่อนเลยอะค่ะ
ถ้างั้นแปลว่าผมจะเป็นคนแรกที่คุณเหมียวเซ็นให้
ได้ค่ะ